สร้างบิงโกง่ายๆ ใน หนึ่ง นาทีไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้คุณครูทำการออกแบบบิงโกของเราก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อหรือภาพการ์ตูนภาพตกแต่งต่างๆนะคะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าแอป แล้วก็ search คำว่า bingo card พอ search คำว่า bingo card แล้วก็จะเห็นบิงโกขึ้นมานะคะ อันสีเหลืองๆตรงนี้ หลังจากนั้นคลิกเข้าไปค่ะอ่าในนี้นะคะก็จะมีบิงโกที่เขาทำสำเร็จรูปไว้ เราสามารถนำไปใช้ได้เลย แต่สมมติว่าเราไม่ได้ต้องการทำบิงโกตาม template ที่เขาเลือกมานะคะ ก็ให้เราพิมพ์ตัวที่เราจะต้องการใส่เข้าไปในบิงโก อันนี้นะคะจะใช้เป็นธาตุ ยี่สิบ ธาตุแรก หลังจากนั้นนะคะเราก็เลือกขนาดตารางในบิงโกของเราว่าต้องการ สองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ หรือ ห้าคูณห้า แล้วก็เลือกจำนวนการ์ดบิงโกที่เราต้องการสร้างได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถไปเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้ เอาฟอนต์ที่เหมาะกับงานของเราได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกดสร้างบิงโกนะคะ แล้วก็จะมีตารางบิงโกขึ้นมาตามที่เราสร้างแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ การ์ดตามที่คุณครูกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรก หลังจากนั้นก็คลิกเลือกเลยค่ะ คลิกเลือกตารางบิงโก แล้วก็ย่อขยายให้พอดีกับหน้าที่เราสร้างไว้ แค่นี้เราก็จะได้ตารางบิงโกไปไว้ให้นักเรียนเล่นกันแล้ว ไปลองทำกันดูนะคะ